หวัดดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ อันพักศิริ ชาแนล นะจ้ามื้อนี้มาไถ
สวนปู่ย่า
สวนปูย่านี่ อันไอที่เฮ็ดแล้วนี่ อู้ง่าย เอาจักหน่อย นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปู่ย่าไว้โง่
ปูย่าไว้ข้างงอจ้า อันนี้ก็ได้มาเลยอันนี้ก็ตัดนี่พิเศษ ก็ดึงลอกอันนั้นออกกะเศษอันนั้นมันออก ใบอันนั้นน่ะ นี่อันนี้ก็คือผู้เฮ็ดซอย ไถนาเอา ไม่ต้องไปจ้างคนดอกจ้างก็ได้ค่าน้ำมันแพงเนี่ย ก็เลยไถเอาเลยซะ แตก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  นี่รถไถ <laughs> คลิปนี้อย่าลืมมาเบิ่งน้ำผมเด้อคลิปนี้ก็อย่าลืมบอกฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe ให้นำพร้อมแล้วก็ให้เป็นกำลังใจนำพร้อม นี่
ปู่ย่าต้องกรีดยางแต่ต่อไปมันจะลงต้นยาง
พ่อแม่พี่น้องสวนยางกำลังมีน้ำยางหลายต้นนี้นะเต็มกระโปงเลย นี่ต้นยาง นี่ มีไอ้น้อยนำ บักหลายโฉนเลย พ่อแม่พี่น้อง หางเพิ่งก็มีเด้ หางเพิ่ง ต้นที่สี่ ต้นไหนที่มีใบลายๆ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นั่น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 เห็นบ่ หางเพิ่ง ลายต้นที่สี่จ้ะหางเพิ่ง นี่ เรื่องอะไรเนี่ย ตักบัดที่นี้ก็สิปลูก กันแต่อันนี้ไถให้มันปลูกได้ง่าย นี่ คลิปนี้อย่าลืมมาตามนะเพิ่มเด้อคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจนะผม มีส่วนยางนำ เป็นตากันเฮ็ด เป็นตากันเฮ็ด
ตัดอันนี้ ออกมันมาบาดไผ่มันตัด เอาไหนง่าย
อันตั้ง ตรงนี้นะเป็นสวนยาง แล้วก็เฮ็ดมั่งอัน ปลูกหญ้าแล้วก็มั่งมีมั่งปลูกมะแตงแล้วก็ มะแตงโมมีหลายแนวเดียวตั้งฟักทอง ปลูกเบิดเลย ปลูกหลายน้ำหอม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งน้ำพร้อมด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ